สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง1นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน 1 นาทีกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ไปแล้วโชว์ทีวีไซส์ 3 เมตร วันนี้มะนาวมีชุดห้องนอนใหม่ที่บอกเลยว่าตั้งคู่กันเนี่ยสวยมากๆ เซตห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นเซตห้องนอน 3 ชิ้นจุกๆไปเลย เริ่มกันที่ชิ้นแรกนั่นก็คือเตียงค่ะ เตียงตัวนี้เป็นงานใช้สีเทาตัดกับลายไม้สีอ่อน เพิ่มความหรูหรา luxury ด้วยการใช้อลูมิเนียมเป็นงานสีทองแบบนี้นะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นงานคานยันลงพื้น น้ำหนักคือรับได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีคานยันตรงกลางให้อีกเพิ่มความแข็งแรง ส่วนตัวไม้ที่ปิด top เนี่ยหนาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เตียงแข็งแรงรุ่นนี้มะนาวแนะนำเลยนะคะ มากันที่ชิ้นที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นงานไฮไลท์มากๆ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นตู้กระจก 2 บานแบบนี้สำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่น มีเสื้อผ้าแบบโพเอมกุชชี่ต่างๆเนี่ยคือสามารถเก็บไว้ได้โชว์ไว้ได้แบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวบานพวกนี้ยังเป็นบาน soft close ด้วยสำหรับใครที่กลัวในเรื่องของว่าตัวบานมีเสียงดังหรือเปล่าอันนี้งาน soft close แน่นอน และกระจกค่ะ อันนี้จะเป็นงานสี pink gold นะคะ เป็นสี pink gold ทำให้ห้องของเราดูกว้างขึ้นโดยการใช้กระจกเป็นตัวหลอกสายตา นอกจากนี้แล้วนะคะ เฟรมตรงนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการแต่งบ้านสไตล์ luxury อันนี้มะนาวบอกเลยว่าเข้าแน่นอน และชิ้นสุดท้ายในเซตค่ะ คือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้เป็นกระจกไซส์ใหญ่พิเศษมาพร้อม stool และช่องเก็บของเป็น 2 ลิ้นชักแบบนี้ หน้าโต๊ะกว้างมากวางเครื่องสำอางได้เยอะจริงๆ เซตนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นก็คือตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เตียงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 17,900 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะมีเตียงให้เลือก 2 ไซส์คือไซส์ 5 และ 6 ฟุตค่ะ สนใจสินค้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านKlong9เฟอร์นิเจอร์ค่ะ